สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ประทับใจลิซ่าโพสต์รัวภาษาไทย หลังได้กลับมาเล่นคอนเสิร์ตที่บ้านเกิด พาเพื่อนร่วมวงกลับมาแสดงคอนเสิร์ตที่เมืองไทยเมื่อวันที่ 7-8 มกราคมที่ผ่านมาสำหรับสี่สาววง BLACKPINK ซึ่งลิซ่าเองก็ขนความน่ารักและความสนุกมามอบให้แบบเต็มอิ่ม และถึงแม้ว่าคอนเสิร์ตจะจบลงไปแล้ว แต่ความประทับใจยังคงไม่จางหายไปไหน ล่าสุด 18 มกราคม 2023 ลิซ่าได้โพสต์ภาพของตัวเอง พร้อมระบุแคปชั่นรัวภาษาไทยบอกรักบลิงไทยว่า อย่างแรกเลยหนูดีใจและตื่นเต้นมากที่ได้เจอกันในรอบหลายปี ทั้ง2วันมีคนมาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม อย่างที่หนูได้บอกไปว่ารู้สึกโชคดีและมีความสุขทุกครั้งที่ได้ขึ้นแสดงต่อหน้าบลิงส์ขอบคุณและประทับใจในความรักและกำลังใจที่ทุกคนมีให้หนูมาตลอด ดีใจทุกครั้งที่ได้กลับบ้าน รักและคิดถึงเสมอนะคะ Love Thai Blinks ค่ะ
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com
ขอบคุณครับ